สวัสดีครับพบกับช่องเออีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยนี่ครับเนื่องจากว่า ผ้าเบรกมันหมดนะครับ เรามาฟังดูกันใกล้ๆเลยครับว่าเสียงผ้าเบรคหมดมันเป็นยังไงนะครับได้ยินไหมครับเสียงนี้ นะ ยิ่งพอรถวิ่งเร็วๆนะครับ หรือว่าเบรกมันร้อนเนี่ยจานมันร้อนเนี่ยได้ยินชัดแจ๋วเลยฮะเนี่ยครับไม่ใช่เสียงแตกต่างจากเสียงลูกปืนนะ เสียงผ้าเบรกก็คือว่าหลักๆง่ายๆเลยนะครับ ถ้าจะรู้ว่าเสียงผ้าเบรกหรือไม่เนี่ย ถ้าเราเหยียบเบรกนะถ้าเราแตะค่อยๆแตะเบรกแล้วมีเสียงค่อยๆดังขึ้นนะเช่นเราค่อยๆเลียเบรกแล้วมันจะมีเสียง ดังขึ้นตามแรงเท้าเราที่เราเหยียบนะอันนั้นแหละครับผ้าเบรคหมด <laughs> นะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับนะไม่ใช่ว่าขับอยู่มีเสียงอะไรไม่รู้ ตอนแรกก็ตกใจอยู่เหมือนกันนะงงๆอยู่เหมือนกัน นะแต่ว่าลองวิธีนี้ดูนะครับ ยังไงก็ไปลองดูนะครับ แต่ให้ชัวร์สุดเลยก็คือยกขึ้นมานะแล้วก็ลองหมุนดูนะครับ อาการของลูกปืนล้อกับอาการเสียงผ้าเบรกนะมันจะไม่เหมือนกันนะครับ อาการเสียงลูกปืนล้อเวลาหมุนมันจะรู้สึกคืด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 นะแต่ถ้าเป็นผ้าเบรกจะดังจี๊ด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 เนี่ยครับมันดังจี๊ดจี๊ดจี๊ดเนี่ย นะ จี๊ดจี๊ดจี๊ดจากตรงนี้ครับ เนี่ยครับ สาเหตุอันนี้คืออันที่หมดแล้วนะ เนี่ยครับ อันนี้คือฝั่งนู้นที่เปลี่ยนแล้วนะ เนี่ยหมดอย่างนี้เลยครับไอ้ที่มันดังจี๊ดจี๊ดเนี่ยมันดังจากแผ่นนี้นะสำหรับท่านที่ไม่รู้นะครับ ไม่มีทักษะทางช่างนะครับ หรือไม่เคยถอดเปลี่ยนผ้าเบรกนะ มันดังจี๊ดจี๊ดจากตรงนี้นะ มันจะเอาเจ้าเหล็กเนี่ยไปขูดกับแผ่นดิส ขูดเพื่ออะไรนะฮะขูดเพื่อให้เรารู้ว่าผ้าเบรกหมดแล้วนะเพราะว่าเวลาเสียสีเนี่ยมันจะมีเสียงเนี่ยมันจะดังเงี้ย เนี่ยครับ นี่คือวิธีบอกของเขานะครับ เราอย่าปล่อยให้มันดังจนนานนะครับ ควรจะดังได้ไม่เกินแค่วันหรือ2วันเท่านั้นนะครับ อย่าปล่อยให้นานกว่านี้นะ เนื่องจากอะไรเนื่องจากนี่เหล็กนะครับ มันแข็ง นะ มันจะไปอาจจะไปบาดจานดิสท่าน นะครับแล้วทำให้จานดิสเป็นรอยได้นะเดี๋ยวจะเสียมากเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายนะครับ ถ้ามันมีเสียงอย่างนี้เมื่อไหร่นะ เปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปหน้านะครับ ก็จะเป็นการเปลี่ยนนะ ผ้าเบรกที่เป็นดิสเบรกดิสเบรกหลังนะครับดิสเบรกหลังไม่เหมือนดิสเบรกหน้านะฮะ วิธีการใส่กลับเข้าไปยากกว่ากันเยอะครับนะไม่เหมือนดิสเบรกหน้าดิสเบรกหน้าเราแค่เอา clamp กดเข้าไปมันก็เข้าแล้วนะครับ แต่ดิสเบรกหลังไม่เข้านะครับ เนื่องจากมันเป็นแบบเดือยนะเดี๋ยวเรามาดูคลิปหน้าว่าใส่เข้าไปยังไงตอนถอดง่ายครับตอนใส่ยาก <laughs> ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับไงอย่าลืมฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ